ตามที่มีคลิปปรากฏว่าเหมือนกับเกษตรกรเอาทุเรียนไปจุ่มในน้ำยานะครับ อันนี้เราก็ไม่สามารถจะฟันธงได้ชัดเจนว่าน้ำยานั้นจะมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าที่นิยมทำกันก็คือการใช้ส่วนของพวกสารเคมีที่ใช้ในการเร่ง ผลของทุเรียนให้สุกครับ อย่างเช่นพวกสารที่เรียกว่าเอทิฟอนนะครับ สารพวกนี้ก็จะมีลักษณะของการที่ปลดปล่อยก๊าซอะเซทิลีนได้ ก็ทำให้ผลทุเรียนที่ตัดมาเนี่ยครับซึ่งยังไม่ได้สุกเต็มที่เนี่ยก็จะมีภาวะที่สุกมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะสุกทั่วถึงกันทุกพูนะครับ ก็เป็นส่วนที่สามารถนำมาใช้ได้ครับ มันเป็น สารเคมีที่สามารถจะนำมาใช้ได้ แล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค ถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับว่าการใช้ในปริมาณที่เหมาะสมจะทำให้สารตกค้างเนี่ยเกิดขึ้นได้น้อยนะครับ แต่ถ้าใช้มากเกินไปก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะครับ อันนี้เป็นส่วนเรื่องส่วนของการที่ส่งออกด้วย เพราะเวลาที่ส่งออกเนี่ยครับก็จะมีการตรวจเช็คด้วยว่าปริมาณของสารพวกเร่งสุกพวกนี้มีเยอะเกินมาตรฐานหรือเปล่านะครับ การใช้สารพวกนี้จะมีทั้งสองแบบนะครับ แบบที่ป้ายที่ขั้วนะครับ ซึ่งจะมีปริมาณสารตกค้างน้อยกว่ากว่าที่การที่ไปชุบที่ผลนะครับ แต่ว่าการชุบที่ผลก็อย่างที่เกริ่นไปแล้วครับว่าสามารถใช้ได้ครับถ้าใช้ในปริมาณที่เหมาะสมครับ